สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ OKMD Family กันอีกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ พบกับดิฉันปุ๋ม เพ็ญวิษา เกียรติดุริยกุลนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะมาเล่า แปด เรื่องน่ารู้ที่จะทำให้รู้จัก Generation Alpha กันมากขึ้นค่ะ Generation Alpha นะคะ กลุ่มเยาวชนรุ่นใหม่ที่จะเป็นกลุ่มที่มีขนาดใหญ่และมีบทบาทในอนาคตนะคะ มาทำความรู้จักกับ Gen Alpha กันให้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยก็คือรุ่นลูกหลานของพวกเรานะคะ ที่จะเติบโตขึ้นในอนาคต มีพฤติกรรมที่แตกต่างจากกลุ่มวัยทำงานในยุคนี้นะคะ พ่อแม่ก็จะได้เตรียมพร้อมพัฒนาทักษะให้เหมาะสมกับโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะคะ ส่วนผู้ประกอบการเนี่ยก็จะได้เตรียมความพร้อมเพื่อตอบโจทย์ความต้องการและพฤติกรรมของกลุ่ม Gen Alpha ด้วยค่ะ เรื่องแรกนะคะ มาดูกันว่า Generation Alpha คือใครค่ะ Generation Alpha นะคะ ก็คือกลุ่มที่เรียกคนที่เกิดตั้งแต่ปี สองพันสิบ นะคะ หรือตั้งแต่ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ซึ่งในปีนี้นะคะ เด็ก Gen Alpha คนแรกนะคะ ก็จะมีอายุ สิบเอ็ด ปีค่ะ ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ยังเด็กอยู่นะคะ แต่ก็จะเป็นประชากรส่วนสำคัญในโลกอนาคตค่ะ โดยคาดการณ์ว่าในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยจะมีประชากร Gen Alpha ถึงกว่า สองพัน ล้านคนทั่วโลกเลยทีเดียว ซึ่งถือว่าเป็นประชากรที่มีสัดส่วนสูงมากของโลกเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ในช่วงกลางทศวรรษ สองพันสามสิบ นะคะ Gen Alpha เนี่ยก็จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ และกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ก็จะมาจากกลุ่มชาวเอเชียด้วยค่ะ Generation Alpha นะคะ จะมีขนาดใหญ่และมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมมากกว่าคนยุคก่อนนะคะ พวกเขาจะกลายเป็นพลเมืองโลกที่ใช้เทคโนโลยีสื่อสารเชื่อมโยงทั่วโลกนะคะ เดินทางหลากหลาย แล้วก็ทำงานหลายอาชีพด้วยค่ะ แล้วประเทศไทยล่ะมี Generation Alpha เท่าไหร่ สำหรับประเทศไทยนะคะ ปัจจุบัน Generation Alpha เนี่ยก็มีประมาณ เจ็ดจุดหก ล้านคนนะคะ คิดเป็นสัดส่วนประชากรประมาณ สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดนะคะ ซึ่ง Gen Alpha นั้นนะคะ ก็จะเติบโตไปเป็นพลเมืองโลกต่อไปค่ะ แล้ว Gen ที่มาก่อน Gen Alpha มีอะไรกันบ้างนะคะ ก็จะมีทั้ง Gen X Y Z เลยนะคะ ซึ่งสำหรับกลุ่มคนทำงานในยุคนี้เนี่ยก็คือกลุ่ม Gen Y และ Gen X นะคะ ที่กำลังมีบทบาทในองค์กรต่างๆ และส่วนหนึ่งก็กำลังเติบโตขึ้นเป็นผู้บริหารองค์กรธุรกิจและงานต่างๆด้วยค่ะ ซึ่ง Gen Alpha นั้นนะคะ ก็เป็นเหล่าลูกๆของ Gen Y และ Gen X นั่นเองนะคะ ในส่วนของ Gen Y นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีบทบาทในภาคเศรษฐกิจและการทำงานในปัจจุบันอย่างมากนั้นนะคะ ท่านที่สนใจในเรื่องเทรนด์ที่เกี่ยวกับกลุ่ม Gen Y นะคะ ว่าจะมีบทบาทอย่างไร ก็สามารถเข้าไปดูคลิปข้อมูลเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ OKMD นะคะ ในส่วนของ Knowledge Box New Trend ได้ด้วยนะคะ เรื่องต่อไปนะคะ ทราบไหมคะว่าลักษณะนิสัยโดยธรรมชาติของ Gen Alpha เนี่ยจะโดดเด่นในเรื่องเทคโนโลยีเป็นพิเศษเลย จากข้อมูลนะคะ ลักษณะของ Gen Alpha เนี่ยจะเป็น Gen ที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูง มีการเรียนรู้รวดเร็วในเรื่องของเทคโนโลยีนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเลยทีเดียว กล้าลองผิดลองถูกนะคะ กล้าทำสิ่งใหม่ๆ รักอิสระและสามารถใช้ชีวิตอยู่ด้วยตัวคนเดียวได้เชี่ยวชาญในด้านเทคโนโลยีนะคะ ซึ่งบางครั้งอาจจะขาดการปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น จากการที่อยู่กับเทคโนโลยีมากนะคะ ได้รับความรักท่วมท้นจากการที่พ่อแม่ในปัจจุบันมีลูกน้อยลงนะคะ อาจจะขาดความยืดหยุ่นและห่างไกลธรรมชาตินะคะ ซึ่ง character เหล่านี้เป็น character ที่แตกต่างจาก generation อื่นๆนะคะ ซึ่งจากพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ย อาชีพและงานในอนาคตของ Gen Alpha เนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วยค่ะ Gen Alpha นะคะ อาจจะเป็น Gen ที่ต้องเผชิญกับความหลากหลายในโลกนะคะ ซึ่งบางอย่างเนี่ยอาจจะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนค่ะ Gen Alpha นะคะ เป็นกลุ่มที่เติบโตมากับ ไอ ที นะคะ และเทคโนโลยีต่างๆ รวมทั้ง เอ ไอ นะคะ นอกจากนั้นในอนาคตเนี่ยอาจจะต้องเผชิญกับสภาพโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากค่ะ อย่างเช่นสภาวะโลกร้อน การขาดแคลนน้ำ การเผชิญโรคระบาดนะคะ รวมถึงเทคโนโลยีต่างๆ ซึ่งนำพามาให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆนะคะ ซึ่ง Gen Alpha เนี่ยอาจจะเป็นผู้ริเริ่มหรือเป็นผู้ใช้นะคะ อย่างเช่น ยานยนต์ไร้คนขับนะคะ หรือเทคโนโลยี Smart Device ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ อาชีพต่างๆ ในยุคของ Gen Alpha เนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก ซึ่งบางอาชีพในปัจจุบันเนี่ยก็อาจจะหายไปแล้วนะคะ ทำให้ทุกภาคส่วนนะคะ ก็จะต้องเตรียมพร้อมทั้งในด้านทักษะที่เหมาะสมให้กับกลุ่ม Gen Alpha นะคะ ในด้านการรับมือกับสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานร่วมกับ เอ ไอ ที่จะเข้ามามีบทบาทในอนาคตนะคะ หรือว่าการทำงานในอาชีพที่ไม่มีอยู่ในปัจจุบันด้วยค่ะ Gen Alpha นะคะ เป็น Gen ที่กล้าลองทำสิ่งใหม่ๆค่ะ โดยพื้นฐานทางธรรมชาติของ Gen Alpha นะคะ ที่มีความกล้าลอง กล้าทำสิ่งใหม่ๆนะคะ ทำให้การทำธุรกิจเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่ Gen Alpha นะคะ อาจจะสนใจเป็นพิเศษนะคะ อาจจะมีสตาร์ทอัพจำนวนมากเกิดขึ้นนะคะ หรือความเชี่ยวชาญทางด้านเทคโนโลยีนะคะ ที่อาจจะทำให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยค่ะ มาดูในเรื่องเทรนด์ผู้บริโภคที่เกิดขึ้นกันนะคะ ในด้านเทรนด์ผู้บริโภคนะคะ ที่จะตอบสนองต่อการเกิดขึ้นของ Gen Alpha นั้นนะคะ ในปัจจุบันนะคะ กลุ่ม Gen Alpha เนี่ยก็ยังเป็นเด็กอยู่นะคะ ดังนั้นพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยจึงถือว่าเป็นกลุ่มผู้บริโภคที่สำคัญที่จะแสวงหาสิ่งต่างๆที่จะตอบโจทย์ลูกๆกลุ่ม Gen Alpha นะคะ ซึ่งกลุ่มผู้ปกครองนี้ก็ให้ความสำคัญกับการส่งเสริม Life Skill มากขึ้นนะคะ อย่างเช่นของเล่นพัฒนาทักษะเฉพาะด้านต่างๆนะคะ อย่างเช่นพัฒนาทักษะเกี่ยวกับ สเต็ม พัฒนาทักษะเกี่ยวกับผู้ประกอบการเป็นต้นนะคะ สำหรับผู้บริโภคกลุ่ม Gen Alpha นั้นนะคะ ถือเป็นกลุ่มที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ ผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยจึงมีการตอบสนองต่อความต้องการเฉพาะของแต่ละบุคคลหรือ คัสตอมไมซ์ มากขึ้นด้วยค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์นวัตกรรมต่างๆเนี่ยก็จะมีการใช้เทคโนโลยีมาประกอบนะคะ ซึ่งจะเหมาะกับ Gen Alpha นะคะ ที่มีพื้นฐานการใช้ชีวิตกับเทคโนโลยีดิจิทัลมาตั้งแต่จำความได้ค่ะ สุดท้ายนะคะ Generation Alpha กับโลกอนาคตนะคะ อย่างที่ทราบกันนะคะว่า Gen Alpha เนี่ยเติบโตขึ้นมาพร้อมกับ ไอ ที และเทคโนโลยีต่างๆนะคะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีก็มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะคะ ซึ่งเมื่อ Gen Alpha เติบโตขึ้นเนี่ยเทคโนโลยีในวันนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้ว และจะเตรียมตัวและพัฒนาทักษะเด็ก Gen Alpha ยังไงนะคะ ให้สามารถทำงานควบคุมกำกับ เอ ไอ และสามารถทำงานอาชีพใหม่ๆที่ในอนาคตจะมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากด้วยค่ะ ทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทักษะการคิดวิเคราะห์ ทักษะการแก้ปัญหา ทักษะการเรียนรู้ตลอดชีวิต ความคิดสร้างสรรค์ รวมถึงทักษะอื่นๆนะคะ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่พ่อแม่และภาคการศึกษานะคะ กำลังให้ความสำคัญ แล้วก็เตรียมพร้อมให้ Gen Alpha เนี่ยสามารถปรับตัวได้ทั้งในโลกปัจจุบัน และก็ในอนาคตด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเรื่องราวของ Generation Alpha ที่นำมาฝากกันในวันนี้ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ ทุกท่านนะคะสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารของ OKMD นะคะ ได้ตามช่องทางต่างๆนะคะ Facebook Fanpage OKMD เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ เค เอ็ม ดี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ไลน์ Official at โอ เค เอ็ม ดี นะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามรายการ OKMD Family ในตอนต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ